สวัสดีครับ ผม Mr.Maxbot ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนาม BB gun Combat Zone กันนะครับ ปืนที่ผมใช้ในวันนี้คือ M4SaiGry ซึ่งมันได้อัปเกรดแบบจัดเต็มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่พลาดยังไม่ดูคลิปอัปเกรดนะครับ สามารถกลับดูในคลิปก่อนหน้านี้ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปในวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวดูกันครับ
สั้นลงมากระบอกเดียว ไม่ดีอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นไม่น่าดี ไม่ดีนะ คิ้วยังเหมือนเลยพี่ นิดเดียวเอง หน้าต้ามาแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว แม่งย้อนแสงด้วยตรงนี้ มีวะพี่ข้างหน้า อันนี้เอาออกไปแล้วออกไปแล้วคนหนึ่ง ไหน เฮ้ยติดหัวเพื่อนเนอะ ของเราพี่ของเรา ของเรา โดนแล้ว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  โทษครับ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  ออกแล้วออกกลางออกสอง หลังรถมี2-3ตัวพี่ ใช่พี่แล้วก็มีชิดซ้ายสุดด้วย กลางออกหนึ่งกลางออกหนึ่ง พลาดพลาด ซ้ายเคลียร์ไหมครับ <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว กลางพี่กลางหลังแซดที่ผมบอก ผมออกไม่ได้ <laughs> หลังรถหลังรถพี่ ผมเห็นตัวเดียวตรงนี้นะพี่ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วโทษครับโทษครับโทษครับ ไม่รู้ <laughs> หลังสุดมีฮะ
ลูกไม่สับว่าวตอนยิงพี่น้องไม่ดีเลย
โดนแล้วโดนแล้วหลังโดนแล้ว
เอาเอง
หลังสุดมีฮะ อ้อ นึกว่าเคลียร์แล้วฝั่งนี้ ไม่ได้มอง <laughs> แล้ว
เอ้เขาวิ่งอ้อมหลังมึงมามึงยังไหนวะไหนวะ พี่เขาวิ่งอ้อมหลังมึงมามึงก็ยังอยู่อย่างนี้เลย แน่กูอ่ะ
ต่ำต่ำต่ำ หลังรถหลังรถพี่ ผมเห็นละ
ซ้ายมีเดินเพื่อนตลกหนึ่งแล้วก็หลังเสาไฟฟ้าหนึ่ง
หลังรถมีอีกหลังรถมีอีก
เห็นเลยหลังเสาไฟฟ้ามองทางตัวแดงไหม
เห็นพี่ โดนแล้วโดนแล้วทนายโดนแล้ว ทนายหลังแดงโดนแล้ว
ลูกไม่สับว่าวตอนยิงพี่น้องไม่ดีเลย
โดน ฮู้ฮู้ เขาอยู่นานยังอ่ะ เขาอยู่นานยังเนี่ย
เพิ่งมา
อ๋อ
เพิ่งยิงพี่ใส่ก็เข้าขึ้นมาโอ้ยหนีบแบบหนีบมันก็หนีบไงแล้ว เดียวเองโอ้
<laughs> โดนลูกซองยิง